78%ครับ
มือถือพูดได้ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ มาดูวิธีการกันครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอปตัวคำสั่งลัดหรือ Shortcut จากนั้นกดไปตรงที่การทำงานอัตโนมัติ กดบวกครับ พิมพ์คำว่าที่ชาร์จก็ได้ครับ ที่ชาร์จนี่ที่ชาร์จมาแล้วครับ หลังจากนั้นก็กดสั่งทำงานทันที เอาทั้งสองแบบเลยครับ ทั้งเชื่อมต่ออยู่แล้วก็เลิกเชื่อมต่อแล้ว กดถัดไป กดตรงสร้างคำสั่งลัดใหม่ พิมพ์คำว่าแบต คลิกลงไปที่ชื่อรับสถานะแบต พิมพ์คำว่าอ่านออกเสียง คลิกลงไปที่ชื่ออ่านออกเสียงข้อความ ตรงสถานะแบตเตอรี่อ่านออกเสียงให้เราคลิกลงมา ถ้าเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็ลองเล่นดูครับ
78
ถ้าเป็นเสียงผู้ชายก็คลิกที่เสียงที่หนึ่งกดเล่นครับตรงนี้
78
แต่พูดให้มันเร็วขึ้นก็ได้ฮะเร่งความเร็วตรงนี้แต่เสียงมันจะดูมันหุ่นยนต์ไปหน่อยก็ลดมาหน่อย
78 78
โอเค ลงท้ายให้มันพูดเพราะๆหน่อยก็พิมพ์ครับลงไปครับต่อท้ายกดปิดตรงนี้
78ครับ
มาทดสอบกันดูเสียบเข้าไปฮะ
78ครับ
เรียบร้อยครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้หากรู้แล้วเซฟเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับอย่าบอกใคร